ด่วนที่สุดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องสั่นสะเทือน ป่าลึกบริเวณปราสาทตาควายได้กลายเป็นจุดศูนย์กลางความสนใจ หลังมีรายงานการระเบิดครั้งใหญ่ที่สร้างแรงสะเทือนทั้งในเชิงสัญลักษณ์และทางยุทธศาสตร์ ฐานทัพกัมพูชาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวถูกโจมตีอย่างหนัก ภาพและเสียงที่แพร่สะพัดออกมาทำให้ทั้งสังคมไทย กัมพูชาและผู้คนในอาเซียนต้องหันมามองว่าสถานการณ์นี้กำลังจะเดินไปในทิศทางไหน พื้นที่ปราสาทตาควายเป็นหนึ่งในแนวชายแดนที่ไทยและกัมพูชามีข้อพิพาทมาอย่างยาวนาน คล้ายกับผามอีแดงหรือปราสาทพระวิหาร แม้จะเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ แต่ในอีกด้านหนึ่งกลับถูกใช้เป็นฐานทางทหารที่มีความสำคัญต่อการควบคุมพื้นที่โดยรอบ การที่เกิดระเบิดใหญ่ในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เหตุการณ์ธรรมดา แต่เป็นสัญญาณของความขัดแย้งที่อาจปะทุขึ้นมาอีกครั้ง จากคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมาภาพแสงไฟจากแรงระเบิดสว่างไสวในยามค่ำคืน เปลวไฟพุ่งขึ้นสูงกลางป่าใหญ่เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวสะท้อนก้องไปทั่วภูเขา ทำให้ผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงต่างแตกตื่น หลายครอบครัวรีบเก็บข้าวของหนีออกจากพื้นที่เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีกหรือไม่ ทหารไทยที่ประจำการตามแนวชายแดนต่างถูกสั่งให้เตรียมพร้อมในทันที เพราะไม่มีใครรู้ว่าระเบิดครั้งนี้จะนำไปสู่การตอบโต้รุนแรงจากฝั่งกัมพูชาหรือไม่ มีรายงานว่าฐานทัพกัมพูชาที่อยู่ไม่ไกลจากปราสาทตาควายได้รับความเสียหายอย่างหนัก อาคารบางส่วนถูกทำลายยุทโธปกรณ์จำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบ ขณะที่กำลังพลต้องเร่งอพยพออกจากพื้นที่ เหตุการณ์นี้ทำให้บรรยากาศความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม สื่อท้องถิ่นทั้งไทยและกัมพูชาเริ่มนำเสนอภาพในมุมของตน บางสำนักรายงานว่าเป็นการซ้อมรบที่ผิดพลาด บางสำนักกลับมองว่าเป็นการโจมตีโดยตรงที่อาจเกี่ยวพันกับความขัดแย้งทางพรมแดน เสียงของชาวบ้านชายแดนสะท้อนออกมาด้วยความกังวล หลายคนเล่าว่าตอนที่ได้ยินเสียงระเบิดคิดว่าเกิดแผ่นดินไหวเพราะแรงสะเทือนทำให้บ้านสั่นสะเทือน บางครอบครัวตัดสินใจย้ายเด็กและคนชราออกไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อน เพราะกลัวว่าจะเกิดการปะทะทางทหารตามมา หลายคนยังจำได้ดีว่าการปะทะในอดีตที่ปราสาทพระวิหารทำให้ผู้คนต้องอพยพครั้งใหญ่ สูญเสียบ้านเรือนและบางครอบครัวก็ต้องสูญเสียคนที่รัก สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้น่าสนใจคือด้านยุทธศาสตร์ การที่ฐานทัพในป่าปราสาทตาควายถูกโจมตี ย่อมหมายถึงช่องว่างด้านความมั่นคงที่เปิดกว้าง การควบคุมพื้นที่ดังกล่าวมีความสำคัญต่อการสอดส่องและควบคุมเส้นทางการเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่าย ไทยเองก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะหากมีการขยายตัวของความขัดแย้งอาจส่งผลต่อความมั่นคงภายในประเทศโดยตรง ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่าการระเบิดครั้งนี้อาจไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุ แต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงการเมืองหรือการทหาร การโจมตีฐานที่มั่นของกัมพูชาอาจถูกตีความว่าเป็นการกดดันรัฐบาลกัมพูชาให้ลดท่าทีแข็งกร้าวในเรื่องการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ชายแดน ขณะเดียวกันกัมพูชาเองก็อาจใช้เหตุการณ์นี้เป็นข้ออ้างในการเสริมกำลังและเรียกร้องความช่วยเหลือจากพันธมิตรระหว่างประเทศ ในโลกยุคปัจจุบันเหตุการณ์เช่นนี้ไม่เพียงแต่สู้กันด้วยอาวุธ แต่ยังสู้กันด้วยการสื่อสารคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ทำให้ประชาชนจำนวนมากเชื่อว่าเหตุการณ์กำลังบานปลาย และความคิดเห็นที่แตกต่างก็ผุดขึ้นในโซเชียลมีเดีย บางส่วนเชื่อว่าไทยควรเตรียมพร้อมเต็มที่เพื่อปกป้องแผ่นดิน ขณะที่บางส่วนกลับอยากให้รัฐบาลใช้การทูตและการเจรจาเพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดสงคราม เพราะหากขยายวงกว้างผลลัพธ์ที่แท้จริงผู้ที่ต้องสูญเสียคือประชาชนที่บริสุทธิ์ เหตุการณ์ในครั้งนี้ยังทำให้หลายฝ่ายย้อนกลับไปนึกถึงบทเรียนในอดีต ทุกครั้งที่มีการปะทะไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่มักจะนำไปสู่ความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน และแม้ในที่สุดทั้งสองประเทศจะกลับมาเจรจาได้ แต่ร่องรอยของความสูญเสียก็ยังคงอยู่ การระเบิดที่ปราสาทตาควายในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการทำลายอาคารหรือฐานทัพ แต่เป็นการตอกย้ำว่าความไม่ไว้วางใจระหว่างสองประเทศยังคงมีอยู่เสมอ ในด้านการทหารการโจมตีครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการใช้ระเบิดที่มีอานุภาพสูง แรงระเบิดสามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างในรัศมีหลายร้อยเมตรได้อย่างสิ้นเชิง บ่งบอกถึงการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าการปะทะในอดีต หากสถานการณ์เดินหน้าต่อไปและทั้งสองฝ่ายเลือกใช้กำลังทางอากาศหรือขีปนาวุธ ความสูญเสียจะยิ่งทวีคูณและอาจลุกลามไปไกลกว่าพรมแดน สิ่งที่ผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติจับตามองคือ การที่อาเซียนอาจต้องเข้ามามีบทบาทเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลาย การประชุมฉุกเฉินหรือการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายสงบสติอารมณ์อาจเกิดขึ้นในไม่ช้า เพราะหากไทยและกัมพูชาปะทะกันอย่างรุนแรง ย่อมส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาคโดยรวม โดยเฉพาะในแง่ของการค้าและการลงทุนข้ามพรมแดน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ผู้คนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ต้องเผชิญกับเสียงปืนเสียงระเบิดและความหวาดกลัวในทุกคืนหลายครอบครัวต้องหยุดส่งลูกไปโรงเรียน ต้องเสียโอกาสทางเศรษฐกิจและอยู่กับคำถามว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมองลึกลงไปเหตุการณ์ระเบิดใหญ่ที่ปราสาทตาควายไม่ใช่เพียงการโจมตีทางทหาร แต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ที่ผูกพันทั้งด้านการเมืองประวัติศาสตร์และความเชื่อมั่นของชาติการหาทางออกจึงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่ทั้งสองประเทศต้องทำให้ได้ หากไม่เช่นนั้นทุกครั้งที่มีการปะทะใหม่ก็จะเป็นการย้อนกลับไปสู่ความสูญเสียเดิมๆที่ไม่มีใครต้องการเห็นอีก ท้ายที่สุดคลิปที่เผยแพร่เกี่ยวกับการระเบิดครั้งนี้อาจเป็นเพียงชิ้นส่วนหนึ่งของเรื่องราวใหญ่ที่กำลังดำเนินอยู่ แต่สิ่งที่แน่นอนคือมันทำให้ผู้คนตระหนักว่าความสงบสุขตามแนวชายแดนยังคงเปราะบาง และทุกฝ่ายจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าไทยและกัมพูชาจะเลือกเดินบนเส้นทางขององค์การเจรจา หรือจะปล่อยให้ไฟแห่งความขัดแย้งปะทุจนยากจะดับลง